โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 ที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆนะคุณผู้ชมมีงานใหญ่อยู่งานหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจัดขึ้นนะซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่าง 2 สถาบันเก่าแก่ของประเทศไทยนะคะนั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ 2024 หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า CU-TU Unity Football Match 2024 นั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่างานนี้สร้างความเข้าใจผิดบางอย่างในวงกว้างค่ะเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วงานนี้ไม่ใช่งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์อย่างที่หลายคนเข้าใจกันเพราะก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศจากสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าได้มีหนังสือขอแจ้งนะคะให้ทางสมาคมธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันงานฟุตบอลประเพณีครั้งที่ 75 พิจารณาเลื่อนการแข่งขันงานฟุตบอลประเพณีครั้งที่ 75 ออกไปก่อนนะคะโดยได้ข้อสรุปว่างานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 75 นั้นจะไม่ถูกจัดภายในปีการศึกษา 2566 หรือก็คือปีนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมแต่ไปไปมามาเนี่ยทางมหาวิทยาลัยทั้งสองฝั่งลงความเห็นว่าจะจัดซึ่งผู้จัดงานนี้ไม่ใช่สมาคมศิษย์เก่าอย่างที่เคยเป็นแต่เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้จัดงานก็คือเป็นศิษย์ปัจจุบันจัดกันเองนะคะรายละเอียดหลายอย่างจะมีความแตกต่างจากงานฟุตบอลประเพณีที่เราเห็นกันโดยปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสแตนแปลอักษรที่บอกว่าจะไม่ใช้นักศึกษาในการแปลนะคะแต่ว่าจะใช้จอ LED ขึ้นคู่กันแทนนะคะแล้วก็การใช้นักฟุตบอลที่เป็นนิสิตนักศึกษาในปัจจุบันลงแข่งค่ะซึ่งปกติคุณผู้ชมถ้าเป็นงานฟุตบอลประเพณีไม่จำเป็นต้องใช้สิทธิ์ปัจจุบันก็ได้แต่จะต้องเป็นศิษย์เก่าก็ได้เช่นกันหรือว่าจะเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ที่มีอยู่ขณะนี้นะคะนั่นก็คือในเรื่องของการอัญเชิญพระเกี้ยวนะคะขึ้นรถกอล์ฟนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าดิฉันสอบถามไปยังพี่ๆนะคะที่ดิฉันสนิทที่อยู่ฝั่งศิษย์เก่าจุฬาเขาเล่าว่าศิษย์เก่าหลายๆคนของจุฬาไม่ปลื้มสักเท่าไหร่ไม่ใช่เพียงแค่ฝั่งจุฬาเท่านั้นคุณผู้ชมแต่ฝั่งของธรรมศาสตร์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์หนาหูเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดไฮไลท์ของงานอย่างผู้นำเชียร์ออกไปนะคะแล้วก็พอแข่งฟุตบอลจบเนี่ยคุณผู้ชม โดยผลการแข่งขันเนี่ยจบไปแบบ0-0นะคะก็คือครองถ้วยร่วมกันนั่นเองโดยปกติเนี่ยทุกคนพอแข่งจบแล้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเดินลงไปในสนามได้นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการลงไปถ่ายภาพนะคะถ่ายรูปกับหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีประวัติศาสตร์แล้วก็ได้ร่วมกับงานในครั้งนี้แต่ว่างานนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากๆก็คือทุกคนลงไปในสนามไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าจะเป็นการแสดงของเหล่านิสิตนักศึกษาแทนนะคะรวมไปถึงปิดท้ายไปด้วยคอนเสิร์ตจากศิลปินของทั้งสองฝั่งนะคะโดยธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ วง DICE นั่นเองนะคะเป็นวงบอยแบนด์น้องใหม่นะคะที่เพิ่งจะเดบิวต์มาสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมจากรายการ 789 Survival นั่นเองนะคะซึ่งส่วนทางฝั่งของจุฬาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือ 4EVE นั่นเองก็เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็คือ สร้างความสับสนแล้วก็งุนงงนะคะคุณผู้ชมนี่ต้องบอกก่อนนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะศิษย์เก่าทั้งหลายที่เคยไปงานฟุตบอลประเพณีมาหลายๆปีเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วงานนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ชื่องานฟุตบอลประเพณีด้วยซ้ำไป